อากาศร้องอย่างนี้วะ <coughs> สายแบบนี้แล้วยังขายไม่หมดเลย แต่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ เพิ่งได้สองร้อยยี่สิบเองอะ จะไม่เป็นไรหรอกค่อยๆเก็บเล็กผสมน้อยเองหน่อยเราก็รวยเองมันอยู่ที่การประหยัด หากินแบบสุจริตนี่มันหากินยากมาก
เฮ้ย <laughs> ขายดีสิท่า
ไม่ได้ขายลีขายซาลาเปาครับ
ต่อปากต่อคำเรามีอะไรจะต้องคุยกันหน่อย
แต่ว่าไม่มีอะไรจะคุยกันหรือ
งั้นพวกเรากลับ
ไอ้จะบ้าเหรอ จะให้กลับได้ยังไงเรามาปล้นไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยปองเลยอ่ะ
จริงอย่างที่ลูกน้องกูพูด ออกมาปล้นต้องมีอะไรติดไม้ติดมือกลับไปหน่อย อย่างน้อยๆเราก็มีหินติดไม้ติดมือกลับไปบ้าน <laughs> ตลกอะไรกับกูเนี่ย
เฮ้ย อย่างแรกอะไรอ่ะ
ของติดไม้ติดมือไง
เฮ้ย
อย่าขัดขืน ต้องการของติดไม้ติดมือกลับไป
อ๋อไล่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 
เร็วดิแป๊ะ
ได้ข่าวว่าเมียทิ้งไม่มีหม้อใช้ใช่ไหม
อืม
อ้าวเอาหม้อติดมือกลับไป
ใจมากที่ไม่ขัดขืน ร้อน
ลองทำไมไม่จับหูอ่ะ
เอาแล้วก็ไม่บอก
หูหม้อไม่ใช่หูกู
เหรอ
ไอ้บ้ามึงจะไปทำไมหม้ออะฮะเราเป็นโจรมาปล้นตังค์
อ้าวเราก็ไปขายทอดตลาดไงได้เงินมาพวกเราก็รวยแล้ว
โอ้โห มึงนี่ฉลาดจริงๆไอ้ควาย ไปนั่งขายหม้อรอตำรวจยังไงเอาเงินมันดิ
งั้นเอาเงินน่ะ
ปล้นเงินเหรอ เฮ้ย
เฮ้ย
มีเงินเท่าไหร่เอามาเท่าไหร่
เราจะเอาเท่าไหร่อ่ะโถ่เอ้ยเพิ่งจะขายไร่แค่นี้เองอ่ะ
มีเท่าไหร่อ่ะ
นี่มีสองร้อยยี่สิบ
ฮะ เงิน ทำอะไรมาเนี่ยทำไมมากมายมหาศาลขนาดนี้
มึงไม่เคยเห็นเลย นี่มากมายของมึงแล้วอ่ะ
โอ้ย
โอ้ย
ชาตินี้จะใช้หมดไหมเนี่ย
นั่นน่ะสิ
เอาแค่ ยี่สิบ ไป พวกเราได้เงินแล้วกลับ
มึงจะเอามาทำไมยี่สิบเอาให้หมดเลยดิ
ยี่สิบพอไป
มันจะพอแบ่งไอ้ควายมึงอ่ะ
เฮ้ย
ไอ้แปะถือว่ามึงโชคดีนะวันนี้ เป็นการปล้นของกูครั้งแรก กูยังไม่ชินกับเงิน
อ๋อ ยังไม่มีประสบการณ์
ถูกต้อง ไปไป
โอ้ไอ้โจรกระจอกไอ้โจรไม่มีประสบการณ์ไอ้ลูกพ่อแม่ไม่สั่งสอนแน่จริงมึงกลับมาสิวะมาเอาชีวิตกูเลยกูขายเลยที่นี่มึงก็มาป้อง แม่งเฮ้ย
มึงเรียกกูทำไม
อุ้ย ว่าว่าเรียกมาเหรอคือคือว่าเห็นว่ามันน้อยไปไงกูพวกลือไม่พอใช้กูจะให้เหลืออีกร้อยหนึ่งเอา
ไม่เอากูเอาแค่ยี่สิบ ไป
ดีซะด้วยโอ้ยควายเอ้ยชีวิตมึงอะ
ไม่ยังไง
โอ้ย
เอาไม่ไป
เฮ้ย มึงเอาของค้าขายกูไปแล้วกูจะเอาของค้าขายแล้ว เฮ้ย ไม่น่าเรียกแม่งกลับมาเลยอย่าเอารถกูไปเลยอะ แล้วเหลือเงินอยู่สองร้อยกูจะไปทำมาหาแดกอะไร เฮ้ยผีซ้ำกรรมสัก ทีแรกนึกว่าแม่งมีคุณธรรมเอาไปแค่ยี่สิบกลับมาแม่งเอารถกูไปหมดเลยยักแม่ ได้แล้วครับ
อะไรครับ
ยี่สิบครับ ขอบคุณมากครับ โอกาสหน้าเรียนเชียงใหม่นะครับ เฮ้ยอย่างนี้ก็เซ็งลี่ห่อสิคิดถึงอดีตแล้วขำไม่หายเลยไอ้โจรกระจอกมาป้องไล่แค่ยี่สิบเหลือให้เราต้องสองร้อยมาต่อยอด เฮ้ย กิจการอย่างนี้ก็รวยสิเรา เฮ้ย
ไอ้แปะ มีเงินเท่าไหร่เอามาให้หมด
เข้าใจเข้าใจ อ่าเอาไปนี่ของนี่
กูเป็นเพื่อนเล่นมึงเหรอ
ใช่หรือไม่ใช่เพื่อนเลี้ยงหรือเป็นเพื่อนลูกหรือว่าไง
เล่นลิ้นเหรอ
ถ้ากูเล่งลิงไล่เมียกูไม่หนีตามสำล้อไปหรอก
อย่างนั้นเขาเรียกว่าลงลิ้น
อ๋อไม่เหมือนกันอ่ะ
เออ เดี๋ยวนี้กูรู้แล้วว่าเงินเท่าไหร่มันมากเท่าไหร่มันน้อย
แล้วมึงเอาเท่าไหร่อ่ะ
เอามาให้หมดไง
เว้ยยังไม่เหลือไม่ต้องต่อทุนเลยเหรอ
เอามา
เอาเอาเอ้ยเอาไปเลยเอาไปเลย
แทงไส้ <laughs> แล้วของทุกชิ้นน่ะกูบอกไว้ก่อนนะเว้ย ส่งไปให้กูให้หมด อย่าให้ขาดแม้แต่ชิ้นเดียวส่งไปตามที่อยู่นี่
ที่อยู่เนี่ย มึงมึงเขียนว่ายังไงอ่ะไม่ออกอ่ะ
<laughs> เสือจันทร์รับปล้นทั่วราชอาณาจักรใครอยากให้ปล้นโทรไปตามนี้ ที่อยู่อยู่ข้างล่าง
ที่อยู่ใต้ถุงทางด่วน เฮ้ย มึงเป็นโจรกระจอกจริงๆอ่ะ ถ้ามึงไม่มีเวลามึงก็ไม่ต้องมาป้องหรอกมึงก็ของไปเลยให้กูเสียเวลาส่งไปทำไมอ่ะ
กูบอกให้ส่งก็ต้องส่งไง
เฮ้ย
ถ้ามึงไม่ส่งแล้วก็มึงเจอดีแน่
อะไร
อยากเจอใช่ไหม
กูไม่กลัวมันหรอกเว้ย
อยากรู้ใช่ไหมไอ้เผือก
ครับพี่
โชว์ เอวดีเหมือนเดิมเผือก อะไร
ครับพี่
จัดหนัก
หนักครับผม
ฉายหนังตัวอย่าง เป็นไงกลัวหรือยัง
มึงก็เก่งแต่คงไม่มีทางสู้แค่นี้กูไม่กลัวมึงหรอกเว้ย
ไอ้เผือก
ครับพี่
กันนำเข้ามา กลัวหรือยัง
หนักกว่านี้กูก็เคยเจอมาแล้วแค่โอ้ย
กลัวแล้วทีไอ้แปะกูจุกกูไปยิงไส้แตกเลยนี่
โอ้ย มึงจุกกับกูเจ็บ กลัวกลัวอะไร
ส่งไปตามที่อยู่ แล้วมึงอย่าปีปากบอกตำรวจอย่าปากโป้งล่ะ ไม่งั้นมึงตายแน่
ส่งอะไรส่งอีอะไรนะอีอีอะไร
อีเหี้ยอะไรก็ส่งไปเถอะ
สรุปแล้วส่งอีเหี้ยนะ
แล้วแต่มึง
เอ้
พวกเรากลับ
หัวช้าตะกูจุกเลยนะมึง
ทำไมชีวิตกู มันถึงได้ซวยซับซวยซองอย่างนี้วะเนี่ย แม่งไม่เหลืออะไรอีกแล้วเงินทองเข้าของ ไม่มีอะไรจะต่อยอดเลยอ่ะ มีเท่าไหร่แม่งก็เอาไปหมด ไอ้พวกเหี้ยไอ้พวกนรกส่งมาเกิด เมื่อไหร่มึงจะตายให้หมดโลกนี้สักที แล้วต่อไปเนี้ยกูจะเอาทำอะไรต่อยอดเอาทำลำหาเกียงอ่ะเงินทองเข้าของก็หมดแล้ว เฮ้ย เฮ้ย เรายังมีบักเด็กยังมีก๊อกสุกไทยเว้ย นึกอะไรแล้ว ไอ้นี่ ฝั่งทอง แม่งไม่เห็นว่ากูมีฝั่งทองด้วยลีนะมันอยู่ในปากมันไม่เห็น นี่แหละเงินที่กูจะต้องไปต่อยอด กูไม่ยอมอยู่นิ่งหรอกเว้ยคงอย่างกูอะทำมาหากินไม่เหมือนพวกแม่งหรอก อาทองเลงทองราม ไม่ใช่จะมาอยู่กันอย่างเดียว หรือต้องปั๊มลูกให้วัวรวยเข้าใจไหม ขยายเผ่าพังผมจะได้มีลูกไว้ไขไม่ใช่มากินก็มานอนมากินก็นอนแล้วมึงไม่ปีกันแล้วมึงมีลูกได้ยังไงเข้าใจไหม เอ๊ะเฮ้หรือพวกไรเลยอ่ะเออลีลีลีในเมื่อเข้าใจกันนี้อ่ะเอาอาหารไป อืมมาทองเลงทองเลง อ่ะทองเลงอาหารไปลูกเอาไปนี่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 ทองเลงถึงนี่อย่าไปแย่งกันมีเยอะลูกนี่ ไม่ใช่กินนะกินแล้วมีแรงนะมีแรงแล้วก็ปั๊มลูกให้เตี่ยเข้าใจไหมเอาลูกออกมาเยอะๆอ่ะทองรามเจ๊ะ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  นะ อ่ะกินนะ หรือจะเอาอะไรอีก ฮะ วันนี้ไงกินแล้วไงกินแล้วก็มีแรงมีงานก็ปั๊มลูกกันเอาอะไรอีกไหม
อย่าเอาเงินอย่างเดียว
ฮะ หรือพวกภาษาของไล่ด้วยเหรออภินิหังเกิดขึ้นจริงๆด้วยทองแรงทองลำหรือพวกของไล่
ไม่ใช่หมาพูดกูพูด
นี่พวกมึงอีกแล้วเหรอเนี่ย นี่มันครั้งที่สามแล้วนะเว้ย มึงจะไปจอบปล้นแต่กูเนี่ยแหละ
พวกเราเป็นโจรขี้อายไม่ชอบปล้นขาจรแต่ชอบปล้นคนประจำ
ใช
มึงไม่จำเป็นว่าซื่อสัตย์อะไรกูนักหรอกใครจะไล่กูพ่อไป
่ ขาประจำอ่ะมันรู้งานดีไม่ต้องอธิบายกันมาก รู้แล้วก็ส่งมา
อ่ะมีอยู่แค่นี้แหละมึงยัง
ฮะ
ไม่ต้องนับ
โอเค วันนี้เรื่องเงินไปก่อนนะ เดี๋ยวอาหารหมาเนี่ย กูจะส่งไปตามที่อยู่เดิมที่ให้มา
อ่าดีมาก
เฮ้ยไอ้เผือก
เฮ้ย
ครับพี่
เดี๋ยวหาซื้อกระด้งให้กูใบไง และเจาะรูตรงกลาง
จะรู้ทำไมครับ
สวมหัวหมาไงกันมันแว้งกัดกู <laughs> วันนี้กูจะแต่งงานกับหมา
เฮ้ย
ไป
เฮ้ยมึงจะเอาตัวเมียไป
เดิมใช่ไหมพี่
เฮ้ยมึงเอาตัวเมียไปแล้วตัวผู้มันจะอยู่กับใคร เฮ้ยเอาตัวเมียกูกลับมาคือกองมันจะได้ผลิตลูกกันไอ้เหี้ยไอ้มึงไม่เห็นเหรอก็เอาเมียมึงไปแล้วมึงนั่งเฉยๆอยู่เลย ต่อไปที่มึงจะปี้ใครเฮ้ย ชี้ช้ำกระหล่ำปี แม่งเอ้ย มึงทำไมถึงได้ซื่อสัตย์กับกูของเดียวเนี่ย หลังอื่นมึงก็ไม่ป้อง กูทำเฮียอะไรมึงก็ป้องมาหมดแล้วต่อไปนี้กูจะทำอะไรอ่ะเดี๋ยวตัวพูดอย่างเดียวมันจะออกลูกให้กูได้ยังไง ไอ้